ครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Happy Dummy นะครับโอเคเกมนี้นะครับสามารถหาเงินเข้าแอป True Money Wallet ได้นะครับวันละ 150 ถึง 1,000 Wallet ได้ฟรีเลยนะครับโอเคแล้วโอเคนะครับก็ให้ทุกคนมาสะสม coin ตรงนี้ไปแลกบัตร True Money ฟรีนะครับ ครับพอกดเข้ามาปุ๊บก็ให้เราก็กด Google Play ต่อไปนะครับก็พอมาถึงหน้า Google Play นะครับก็ใครจะได้ Wallet นะครับไปเติมเงินเข้า Free Fire หรือว่าได้เงินเข้า Wallet ไปใช้อะไรต่างๆครับก็นำให้รีบดาวน์โหลดเกมนี้เลยนะครับเกมเพิ่งเลยนะครับก็จะแจกหนักจริงๆนะครับโอเคกดติดตั้งเกมไปเลยนะครับโอเคนะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มเล่นเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับมันก็ให้เราลิงก์ได้3ทางนะครับก็คือ Google นะครับแล้วก็ Facebook แล้วก็ Line นะครับโอเคอันที่ง่ายที่สุดนะครับจะเป็น Facebook นะสำหรับที่โหลดเฟซอยู่แล้วมีแอปเฟซอยู่แล้วนะครับก็กดเข้าไปมันจะลิงก์ให้เลยนะครับแต่ผมขอล็อกอินด้วย Line กันละกันนะครับโอเค coin พิเศษ200 coin นะครับแต่ถ้าไปใส่โค้ดเชิญคนอื่นนะครับก็จะไม่ได้รับ coin พิเศษนี้นะครับโอเคก็แนะนำให้ใส่โค้ดเชิญผมกันด้วยนะครับโค้ดเชิญก็อยู่ใต้คลิปและก็สอนเมื่อกี้และก็อยู่แปะให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโค้ดเชิญนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยไปสอนวิธีการแลกบัตร True Money นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสอนบอกกิจกรรมก่อนละกันนะครับวิธีการหา coin อะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับมันเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับเกม Happy Dummy นะครับก็แจกมันจะมีกิจกรรมแจกรางวัลเยอะมากจริงๆนะครับจ่ายแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดชื่อผมกันด้วยนะครับโอเค ก็นะครับเดี๋ยวจะไปสอนแลก coin ตรงปุ่มเชิญตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มแลกสีเขียวๆเข้าไปเลยโอเคนะครับพอกดปุ่มสีเขียวเข้ามามันก็จะอยู่ระบบแลกรางวัลนะครับก็ระบบแลกรางวัลก็จะมีอยู่3ทางให้เราเลือกนะครับเติมเงินมือถือแล้วก็แลกบัตร True Money แล้วก็ แลกของรางวัลจริงนะครับก็ของรางวัลจริงก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีให้แลกมือถือด้วยนะครับ iPhone 12 Pro Max นะครับ128 GB ก็ใช้แค่4,200,000 coin นะครับโอเคก็4,200,000 coin นี้ก็ประมาณ 42,000 บาทเลยนะครับโอเคก็แนะนำให้ไปแลกบัตร True Money ดีกว่านะครับก็แลกบัตร True Money ก็ตรงนี้นะครับก็ใช้100,000 coin นะครับก็ใช้ 100,000 coin แลกกับบัตร True Money 1,000 บาทก็ต่ำสุดก็ 15,000 coin ก็แลกบัตร True Money 150 บาทนะครับโอเคแต่บัตร True Money ตอนนี้หมดก็บัตร True Money จะ refresh ทุกวัน 11 โมงของทุกวันนะครับบัตรก็จะมาใหม่นะครับโอเคใครที่สนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นเพื่อหา coin ไปแลกบัตร True Money ฟรีๆนะครับก็แนะนำเลยรีบดาวน์โหลดมาเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ฝากใส่โค้ดเชิญกันด้วยนะครับเกมเพิ่งเปิดแจกหนักกระจายจริงเกม Happy Dummy นะครับโอเคก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันโอเคไป